แค่ยืนพิงกำแพงเฉยๆ ก็ลดความดันโลหิตได้ ดีกว่าไปวิ่ง ไปเดิน หรือยกเวทอีกนะ และพบว่าดีกว่ายาบางตัวอีก อันนี้เป็นงานวิจัยล่าสุดในปี 2023 ของวารสาร British Journal of Sport Medicine สิ่งที่น่าสนใจคือท่า wall sit เป็นท่าออกกำลังกายแบบ isometric ต่างจาก weight training คือไม่มีการขยับกล้ามเนื้อ แค่เกร็งไว้เฉยๆ ขณะที่เราเกร็งกล้ามเนื้อหดตัว เส้นเลือดในกล้ามเนื้อก็หดตัวตาม และเวลาที่กล้ามเนื้อคลายตัว เส้นเลือดก็คลายตัวตาม ทีนี้การหดและการคลายเนี่ยเราค้างท่าไว้นานนิดหนึ่ง คือประมาณ 2 นาที เส้นเลือดซึ่งหดและคลายตัวระยะเวลาหนึ่งซ้ำไปซ้ำมา เขาจึงเกิดมีเหมือนกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเส้นเลือดค่ะทำให้เส้นเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นขึ้น ผลก็คือจะช่วยลดการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกซึ่งเป็นระบบประสาทที่เกี่ยวกับความเครียด และการหดตัวของหลอดเลือด อันที่ 2 เพิ่มการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นช้าลงในระยะยาว และข้อสุดท้ายกระตุ้นการหลั่งไนตรัสออกไซด์ซึ่งทำให้หลอดเลือดขยายตัว สรุปคือให้ฝึก wall sit ทำท่านี้ 2 นาที ค้างไว้ พัก 2 นาที แล้วกลับมาทำซ้ำอีก ให้ได้วันละ 4 เซตทำ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ จากงานวิจัยนี้พบว่า wall sit สามารถลดความดันโลหิตตัวบนได้เฉลี่ยแล้ว 8.2 ลดความดันโลหิตตัวล่างได้ 4.0 ค่ะ หลังจากฝึก 8 สัปดาห์ ความดันขณะพักจะค่อยๆ ลดลงโดยไม่ต้องใช้ยาเลยสรุปใครที่มีความดันสูงหรืออยากจะป้องกันไว้ ให้เริ่มจาก wall sit วันละไม่กี่นาทีดูนะคะ